ครับยังอยู่กันที่การเร่งแก้ไขปัญหาของเด็กนักเรียนทะเลาะวิวาทกันนะครับ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงพื้นที่จังหวัดอยุธยา ตรวจเยี่ยมนักศึกษาที่มีพฤติกรรมทะเลาะวิวาทและเด็กแว้น ตลอดจนรับฟังข้อเสนอแนะถึงแนวทางการแก้ไขจากศิษย์เก่าที่เคยมีพฤติกรรมดังกล่าว รวมทั้งนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบและเยาวชนในพื้นที่ครับ จากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้เน้นย้ำถึงการแก้ปัญหาเด็กแว้นและการทะเลาะวิวาทของเยาวชนทำให้ทุกหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนเร่งระดมความร่วมมือกันอย่างจริงจังในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้จากการเป็นประธานเปิดงานสัมมนาแก้ปัญหาเด็กแว้นและการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าที่ผ่านมาทุกฝ่ายยังขาดการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง หลายคนคิดว่าธุระไม่ใช่ ขณะเดียวกันการแก้ปัญหาต้องแก้ไขกับเด็กกลุ่มเสี่ยง ไม่ใช่จัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหากับเด็กดีที่ไม่เคยมีพฤติกรรมการแว้นการทะเลาะวิวาท ซึ่งเท่ากับเป็นการทำงานที่ไม่มีเป้าหมาย เปรียบเสมือนการชกลม ส่วนปัญหาเด็กแว้นจำเป็นต้องมีการยึดรถ และขอความร่วมมือจากร้านอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ไม่รับประกอบ ดัดแปลงสภาพรถจักรยานยนต์จากเด็กกลุ่มนี้ ด้านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์กล่าวว่า จากการรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาที่มีประสบการณ์ทะเลาะวิวาทและการแว้น พบว่าสาเหตุหลักมาจากสถาบันครอบครัวที่ผู้ปกครองไม่มีเวลาให้กับบุตรหลาน ส่วนมาตรการแนวทางในการแก้ปัญหานั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะเน้น สี่ มาตรการหลักคือ มาตรการที่ หนึ่ง เน้นการป้องกันโดยอาศัยความร่วมมือในระดับพื้นที่ ทั้งระดับจังหวัด ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษา มาตรการที่ สอง เน้นให้ผู้ปกครองมีความเข้มแข็งในการดูแลแก้ปัญหาสำหรับบุตรหลาน มาตรการที่ สาม เน้นการเยี่ยมบ้านเด็กกลุ่มที่มีพฤติกรรมดังกล่าว เพื่อพบปะพูดคุย สร้างความรู้ความเข้าใจ มาตรการที่ สี่ เน้นการเฝ้าระวังโดยอาศัยเครือข่ายต่างๆ ในการติดตามเหตุการณ์ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก ขณะที่มาตรการระยะยาวมุ่งเน้นการสร้างทักษะชีวิตให้กับเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่อง สำหรับเสียงสะท้อนจากนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทยกพวกตีกันของนักเรียนอาชีวศึกษา เสนอให้ฝ่ายกฎหมายมีมาตรการที่เข้มข้นมากกว่าที่เป็นอยู่
คือที่จริงวันนี้เรามาที่อยุธยาก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ว่า ได้รับการกล่าวขานว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่ เพราะตอนนี้เรื่องทะเลาะวิวาทของเราจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลพระนครศรีอยุธยาก็เป็นที่หนึ่ง วันนี้เรามาเพื่อจะ ดูว่าแนวทางที่เหมาะสมควรจะเป็นยังไง ก็ได้ข้อคิดได้แนวทางจากประสบการณ์ที่ทางอยุธยาเขาได้ทำกัน ได้ หลักการแล้วก็มาตรการอยู่ สี่ห้า เรื่องที่น่าสนใจ หลักการที่ตรงกันก็คือว่าเราคงต้องใช้วิธีการป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหา นี่คือหลักการหลัก ส่วนมาตรการที่จะ นำมาใช้เนี่ย มาตรการแรกแล้วก็เป็นมาตรการหลักเลยที่คงต้องมาใช้ช่วงนี้ก็คือว่า เน้นความร่วมมือ ในระดับพื้นที่ อย่างที่อยุธยาก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดทางฝ่ายปกครอง ทางทหาร ทางตำรวจ ซึ่งเข้มแข็งมากที่นี่ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ทางสถานศึกษา ทั้งของรัฐ ทั้งของเอกชน แล้วก็ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นี่คือมาตรการที่หนึ่ง มาตรการที่สองที่เท่าที่คุยกันก็คือในเรื่องของผู้ปกครอง เพราะว่าผู้ปกครองจะเป็นเงื่อนไขหลักที่จะทำให้ปัญหาทะเลาะวิวาท ปัญหาเด็กแว้นอะไรเนี่ยมันหายไปเลย ถ้าผู้ปกครองเข้มแข็งแล้วก็จริงจัง ในมาตรการที่สามก็คือมาตรการที่ทางหัวหน้าคสช.พูดถึงว่าคงต้องใช้วิธีการไปพบปะพูดคุยกัน ไปสร้างความเข้าใจ ซึ่งซึ่งสิ่งที่อาชีวะเราทำกันก็คือการไปเยี่ยมบ้านเด็ก ก็คุยกับทางอาจารย์ เพราะว่าเรื่องการเยี่ยมบ้านเด็กได้ผลมาก ได้ไปรู้จักเด็กไปคุยถึงบ้าน คุยกับเด็ก คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ได้มาตรการต่อเนื่องอีกเยอะแยะ เอ่อมาตรการที่สี่จะเป็นมาตรการในเชิงที่จะเอ่อ หาข้อมูลโดยใช้เครือข่ายทั้งหลาย ที่อยุธยานี่จะพิเศษตรงที่เขาจะมีเครือข่ายของของนักศึกษากันเอง เครือข่ายของทางเจ้าที่ตำรวจกับทางอาจารย์ฝ่ายปกครอง แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งดีมากๆ เครือข่ายโซเชียลมีเดียเนี่ยทางทางอาจารย์ทางวิไลทางตำรวจจะรู้ความเคลื่อนไหวของนักศึกษารู้การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นและสามารถที่จะป้องกันป้องกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ตรงนี้คือมาตรการหลักๆ ส่วนมาตรการระยะยาวเนี่ย ก็คุยว่าคงต้องมีการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับเด็ก ซึ่งเท่าที่คุยแต่ละวิไลก็จะมีมาตรการที่แตกต่างกัน ตรงนี้ก็คงจะช่วยให้หลายอย่างมันดีขึ้น แล้วสุดท้ายเลย ทุกคนก็คาดหวัง วันนี้ก็นักศึกษาก็ได้บอกว่าอยากจะให้มาตรการในเชิงกฎหมายเข้มข้นมากขึ้น หรือว่าทางตำรวจก็เอาจริงนะครับ จับเอาจริง พอจับแล้วก็ ดำเนินคดีโดยไว พอส่งถึงศาล ศาลก็ต้องเข้มข้น ตรงนี้ก็จะช่วยในเชิงของการที่จะป้องปรามได้ นะ
ผมไม่อยากให้ตีกันเลย ที่จริงเราสามัคคีอยู่ด้วยกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมานั่งตีกันหรอก ก็อยากให้กฎหมายนี้เข้มข้นมากกว่านี้
ส่วนทางด้านศิษย์เก่าจากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาที่ผ่านการก่อเหตุทะเลาะวิวาทยกพวกตีกันมาอย่างโชคโชนเล่าให้ฟังถึงสาเหตุของการทะเลาะวิวาทให้ฟังว่า สาเหตุอันดับแรกส่วนใหญ่จะมาจากความขัดแย้งระหว่างสถาบันการเข้าใจผิดกันการจีบผู้หญิงคนเดียวกันและการแสดงท่าทางยั่วยวนกันหรือไม่ก็ไม่มีโอกาสทำความเข้าใจกันเวลาที่ความไม่พอใจในฝ่ายตรงข้ามครับ
สาเหตุเหรอครับพี่มันหลายประเด็นครับ สถาบัน ผู้หญิง มองหน้าเข้าใจผิด ครับหนักๆจะเป็นผู้หญิงนะฮะ เด็กวัยรุ่นอยากจะมีแฟนอยากจะมีอะไรเจ้าชู้อะไรประมาณนั้น จีบคนอื่นไปทั่ว จีบเขาเสร็จแฟนเขาโทรมาด่าเราเราไม่ยอมก็คือแบบว่ามันเป็นกลายกลายจากแค่จีบผู้หญิงกลายเป็นเรื่องของผู้ชายแล้ว และบางทีน้องโดนโดนโดนทำร้ายมาเราก็รุ่นพี่เราต้องช่วย เพราะเด็กสถาบัน สาสาเหตุแรกเหรอครับพี่มันสถาบันนะผมว่า สถาบันพี่แต่ส่วนมากก็บางทีอย่างก็ถ้ามีเพื่อนก็อาจจะคุยกันได้มั่งเพื่อนอยู่สถาบันนู้นเราอยู่สถาบันนี้ ก็จูนจูนเข้าหากันบางทีคนเราไม่มีโอกาสได้คุยกันมากกว่า เด็กเด็กแต่ละสถาบันไม่มีโอกาสได้คุยกัน ใช่ครับพี่บางทีอาจจะเกิดแค่เรื่องจากคนสองคนเพื่อนฝูงช่วย อย่างเงี้ยครับประเด็นเลยพี่ครับใช่
สำหรับแนวทางการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทนั้นนายอรรถพลชุ่มชิดกล่าวว่าสถาบันครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องตระหนักและให้ความสำคัญกับปัญหานี้ที่สำคัญควรใส่ใจบุตรหลานอย่างเต็มที่ต้องไม่เป็นไปตามสุภาษิตที่ว่าพ่อแม่รังแกฉัน
หนักแค่ไหนแล้วครับพี่ก็บุกหน้าโรงเรียนถล่ม อย่างนั้นเลย ก็เมื่อก่อนยุคผม ผมพวกผมกลุ่มเดียวที่มีเรื่องตลอด เมื่อก่อนยังไม่รุนแรงครับพี่มือมือไม้หมวกกันน็อกอย่างเดียว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มัน มันเด็กมันยังไงพี่คนสนับสนุนเยอะหรือเปล่าผมไม่รู้มันมีปืนมีอะไรกันมากขึ้นมีมีดมีอะไร บางที อ่าสมมุติว่าเราเด็กเราขึ้นท่ารถท่ารถหนึ่งหลังท่ารถมีร้านค้าเนี่ยเราเจอร้านค้าทุกวันเงี้ย พี่ฝากมีดฝากไม้ทีฝากนู่นฝากนี่หน่อย เนี่ยมันมันคือร้านค้าก็เอาเพื่อ อ้าวเด็กกินขนมร้านกู นะพี่เนี่ยสาเหตุสำคัญนะ ที่ทำให้มีอาวุธตลอด พี่ผมผ่านผ่านมาเยอะพี่ผ่านผ่านมาเยอะช่วยเหรอพี่มันมันต้องค่อยๆมันอยู่ดีๆมันแก้ไขเลยมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วพี่ พยายามแก้ไขมากี่ปีแล้วพี่ จับส่งโรงพักทำทันบนไล่ออกไล่ออกมันก็ไปสมัครเรียนอื่นก็คนคนเดิมแค่เปลี่ยนสถาบัน จริงป่ะพี่เอาเรื่องเด็กอะเด็กเด็กมีตังเสียค่าปรับหรือเปล่า พ่อแม่เดือดร้อน พ่อแม่รังกายฉันทุกรุ่นนะพี่ทุกยุคทุกสมัยไม่มีหรอกยุคไหนไม่มี อ่าจริงป่ะพี่พ่อแม่ลูกสำคัญลูกลูกถูกเสมอนะพ่อแม่สมัยนี้นะพี่